ต้อง
ฮัลโหล
เนี้ย
ฮัลโหล
คือตอนแรกผมก็เอ๊ะทำไม ต้องครับ ตอนแรกไอ้รุ่นที่
นี่อะไรทำ
ขายดีนะ
เอา
อะไรอะถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
เรามาทำอะไรกัน
มาเรียนพี่ตรงๆนะ
มาทำงาน
ไม่มีจริง
ไหนไหนโปรโมทหน่อยโปรโมท
โหมดโหมดโอ้
ไม่แต่
นี่
บิลเบอร์ของไอวินมัน
บอยเลอร์
ไอวินบอกบิลเบอร์
บอยเลอร์บอยเลอร์
ฟังไว้นะวินเมื่อวันบอยเลอร์
บอยเลอร์
calibrate มันไม่มีจริงในเมืองไทยคือเขาเอาไปแค่ไปตรวจว่ามันอยู่ใน range หรือเปล่า แต่ว่า
ของชั้นนำนี่
ถ้าอย่างนั้นคือ
นี่อะไร
นี่ไงนี่ไง
จะให้เรามาปรับซอฟต์แวร์
เออ
มันเป็นไปไม่ได้ ครับ ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
เขาเป็นพยาบาล
อ๋อใหญ่
มาละ